อันนี้คือยอดขายทั้งหมดใน Lazada ของผมภายใน 1 เดือน จนติดที่ 1 บน Lazada
5 ขั้นตอนอยากขายของปังๆใน Lazada Shop อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมนะครับที่ขายกล่องสุ่มบน Lazada Shopee แล้วได้ที่ 1 มานะครับผมมันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับไม่ว่าคุณจะเพิ่งเปิดร้านหรือคุณมีร้านมานานแล้วอันนี้จะเป็น 5 ขั้นตอนที่ผมเริ่มทำนะครับแรกๆเลยเป็นร้าน new ร้านใหม่คุณก็ทำได้ข้อที่1ครับสำคัญมากนะครับชื่อร้านค้าของคุณนะครับก็ต้องไปพ่วงกับสินค้าของคุณนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นร้านค้าของผมนะครับชื่อว่า Unbox 1836 เราขายเกี่ยวกับกล่องสุ่มนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วครับให้เราตั้งชื่อให้มันสอดคล้องกับตัวสินค้าของเรานะครับผมเพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นถ้าเกิดเรามีชื่อแบรนด์อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นเป็นแบรนด์ ABC นะครับ ABC ขายเครื่องมือช่างอะไรคุณก็อาจจะต้องเติมเข้าไปหน่อยเวลาลูกค้าเขา search คำว่าเครื่องมือช่างเนี่ยเขาจะได้เจอร้านของคุณนะครับผมอย่างที่2ครับเมื่อเราตั้งชื่อร้านเสร็จแล้วนะครับผมข้อนี้นะครับสำคัญมากๆยังไงก็ได้ครับให้ลูกค้า search พยายาม search เป็นชื่อร้านเราครับหรือว่า search คำ keyword นะครับแล้วเจอร้านเราเป็นร้านแรกๆอันนี้สำคัญมากนะผมต้องบอกก่อนเวลาตั้งชื่อร้านไปเนี่ยลูกค้าเขาไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าร้านคุณเนี่ยที่ชื่อว่า ABC หรือร้านผมเนี่ยชื่อว่า Unbox 1836 เนี่ยมันมีอยู่บนโลกอ่ะเข้าใจไหมคือมันเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเองฉะนั้นแล้วครับเราจะทำยังไงให้ลูกค้ารับรู้ว่าไอ้ร้านของผมเนี่ยมันชื่อ Unbox 1836 เนี่ยมันขายกล่องสุ่มนะอ่ะอันนี้มันก็มีหลากหลายวิธีนะครับมีทั้งวิธีทั้งเสียตังค์นะครับแล้วก็วิธีที่ไม่เสียตังค์วิธีที่ไม่เสียตังค์นะครับก็ง่ายที่สุดนั่นก็คือการโปรโมทในช่องทางต่างๆหรือช่องทางส่วนตัวของเราเองนะครับผมซึ่งลักษณะนี้นะครับเมื่อลูกค้าเกิดการค้นหาชื่อร้านเรานะครับเป็นหลักเมื่อไหร่ละก็คุณจะถูกดัน feed นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Lazada Shopee รวมไปถึง Google ด้วยนะครับผมเวลาคุณ search Google ด้วยชื่อร้านคุณก็จะเจอลิงก์ร้านค้าของคุณด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อดีมากๆถ้าเกิดคุณทำให้ลูกค้า search จนติดแล้วเนี่ยเวลาเขา search ชื่อร้านคุณจะเจอทุกพื้นขั้นตอนที่3นะครับหลังจาก2ขั้นตอนที่ผ่านมานะครับผมขั้นตอนที่3เนี่ยอันนี้ก็สำคัญมากสำหรับคนที่เป็นร้านใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาคุณต้องรู้เลยครับว่าร้านค้าของคุณน่ะไม่มีรีวิวครับคุณต้องยอมรับก่อนครับว่าคุณลองมองว่าตัวคุณเป็นลูกค้าแล้วคุณเดินเข้าไปซื้อใน Lazada Shopee แล้วร้านค้าไม่มีรีวิวคุณจะกล้าซื้อไหมแต่ข้อดีครับการที่ไปซื้อ Lazada Shopee เนี่ยลูกค้าสามารถคืนได้เขาก็โล่งใจไปเปาะหนึ่งแต่สินค้าของคุณไม่มีรีวิวฉะนั้นละครับขั้นตอนนี้คุณต้องแก้ยังไงครับแก้โดยการที่คุณแต่งหน้าร้านของคุณให้รู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือมันอยู่มานานแล้วมันส่งของชัวร์ของมันดีแน่นอนอ่ะอันเนี้ยคุณต้องทำครับถ้าเกิดคุณไม่ทำเนี่ยลูกค้าเขาอาจจะตัดสินใจซื้อครึ่งหนึ่งไงเมื่อมีการลังเลใจเนี่ยเราไม่โอเคนะครับเมื่อลูกค้าลังเลใจเนี่ยไม่ซื้อของเรามีโอกาสสูงมากฉะนั้นแล้วเราทำอะไรให้ลูกค้าตัดสินใจทีเดียวซื้อเลยเนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับผมและข้อที่4นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเก็บไว้เป็นความลับแต่วันนี้ผมจะบอกทุกคนนะสิ่งที่ทำให้ร้านกล่องสุ่ม Unbox 1836 ของผมนะครับขึ้นมาเป็นอันดับ1ได้นะครับโดยที่ในตลาดนะครับตอนนั้นมีร้านกล่องสุ่มเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ การที่เรามีข้อที่แตกต่างจากคนที่ขายอยู่แล้วในตลาดครับผม ผมเข้าไปในตลาดแรกๆนะครับผมดูเลยครับว่าคนที่ขายดีที่สุดเกี่ยวกับกล่องสุ่มเนี่ยเขายังขาดอะไรอยู่แล้วเราสามารถเพิ่มเติมสิ่งนั้นเข้าไปได้ไหมนะครับนั่นก็คือคนที่เขายังขายกล่องสุ่มนะครับเขายังไม่มีร้านไหนที่มีอินฟลูเอนเซอร์นะครับดังๆเข้าไปโปรโมทนั่นเอง ผมก็เลยเห็นช่องว่างส่วนต่างตรงนี้ครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดร้านเราอยากปังไวเนี่ยเราต้องมีการจ้างอินฟลูเอนเซอร์แล้วมีการยิง ad ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับผมแต่ตรงนี้คิวต้องบอกก่อนว่างบในการยิง ad และการจ้างอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาจากการ manage ของกำไรที่คุณมีนะครับถ้าเกิดคุณ manage ดีๆเนี่ยการดีลกับอินฟลูเอนเซอร์ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินซะด้วยซ้ำนะครับผมข้อนี้แหละครับทำให้กล่องสุ่ม Unbox 1836 เนี่ยโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับผมและในข้อสุดท้ายนะครับในข้อที่ 5 อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรลืมนะครับแล้วก็สมควรทำด้วยนั่นเองนะครับผมเวลาเราไปขายบนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเขาจะมีเกมกิจกรรม หรือว่าใน Lazada เนี่ยเขาจะเรียกว่าเลเวลถ้าเราเก็บเลเวลเยอะๆครับเราจะได้ช่องทางช่องทางหนึ่งที่เขาเรียกว่าการโปรโมทสินค้าโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ครับแต่ Lazada จะโปรโมทให้คุณแบบฟรีๆแล้วช่องทางตรงนี้ครับไม่ว่าคุณจะเป็นร้านใหม่หรือร้านเก่าคุณจะได้แบบยอดวิวต่อวันเนี่ยหลัก 2-3 พันคนเห็นสินค้าของคุณมันโคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับผมแค่คุณทำตามเขาโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเข้าไปเรียนรู้เข้าไปลงโปรแกรมนู่นนั่นนี่ครับคุณทำตามเขาไปได้เลยนะรวมไปถึงนะครับอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือ TikTok เนี่ยเรายังได้คูปองไปแจกลูกค้าด้วยนะครับผมถ้าเราทำตามภารกิจที่เขาให้ และยังไม่พอนะครับสำหรับใครที่มีการวางแผนว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยเราตั้งเป้าและเราอยากจะเป็นที่หนึ่งในตลาดเราต้องการผู้ติดตามเยอะๆของร้านค้าเราเนี่ยคุณก็อย่าลืมไปทำคูปองเพื่อให้ลูกค้ากดติดตามร้านค้าได้